ฮือฮาทะเบียนรถนายกเยี่ยมน้ำท่วมโคราชชาวบ้านส่องเลขรถหวังถูกรางวัลใหญ่ซับน้ำตา สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นายกลุงตู่นะคะได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ไป ฟัง สถานการณ์ไปดู สถานการณ์น้ำท่วมที่พื้นที่อำเภอปักธงชัยนะคะพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยภายในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะ นี่เลยนะคะนายกแล้วก็พร้อมคณะได้เดิน ไปเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยนะคะในชุมชนตลาดเทศบาลนะคะพร้อมทั้งแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบความเดือดร้อนนะคะเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนนะคะขณะที่หลายคนก็ไม่พลาดนะคะเช่นเคยนะคะส่องทะเบียนรถนายกนะคะคราวนี้เป็นรถบรรทุกสีส้มนะคะของกรมป้องกันสาธารณภัยนะคะนี่นายกท่านนั่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ พูดไปนะคะโดยทะเบียนรถนะคะบรรดาคอหวยนะคะแม้จะอยู่ใน ภาวะน้ำท่วมก็ไม่พลาดที่จะส่องนะคะนั่นก็คือทะเบียนนี้เลยนะคะห้าสองสามแปดสองห้านะคะ นี่เลยนะคะห้าสองสามแปดสองห้านะคะ เพราะว่าทะเบียนรถนายกนั่งออกไปแล้วนะคะเขาบอกว่านายกนั่งนี่ออกไปแล้วรางวัลที่หนึ่งนะคะ เขาก็อยาก เฮงบ้างนะคะคราวนี้ รถนายกนั่งนี่เป็น รถของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็เลยว่าเชื่อว่าเลขตัวนี้ จะเฮงนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะท่ามความลำบากยากเข็ญนะคะก็ ยังมีอะไรให้ลุ้นอยู่นะคะนี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะสวัสดีค่ะ